สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Torchlight Infinite นั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมมือถือ Action Hack and Slash มีตัวละครให้เลือกทั้งหมด 5 ตัว แล้วก็มีสกิลให้เราเลือกใช้มากกว่า 180 แบบนั่นเองนะครับตามที่เขาโฆษณาไปในเกมเนาะสำหรับเกมตัวนี้นะตอนนี้ยังเปิดให้บริการในเวอร์ชัน CBT หรือว่าเวอร์ชันทดสอบเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวทีนี้เราพาไปชมบรรยากาศตัวเกมพร้อมๆกันเลย ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศในเกมพร้อมๆกันเลยนะครับอย่างแรกเลยท่านผู้ชมครับแนะนำให้เลือกตัวเซิร์ฟเวอร์เป็นเอเชียเนาะเพราะว่าอีกเซิร์ฟหนึ่งอเมริกา ping ประมาณ 300นะครับอันนี้ ping เขียวเนาะไม่ค่อยถึง100นะครับอยู่ที่ประมาณ 70ถึง90นะครับอาจจะมีล้นไป100นะครับแต่ปกติไปไม่ค่อยถึงนะอยู่ที่อินเทอร์เน็ตของแต่ท่านด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวทีนี้เรามาดูสายอาชีพกันบ้างนะครับ ต้องบอกเลยว่าเกมนี้ทำกราฟิกค่อนข้างสวยเลยนะครับนะนี่ดูดิ โอ้โห สไตล์การ์ตูนแบบนี้ท่านผู้ชมครับนี่ Berserker นะ นี่ เฮ้ยเท่ว่ะ เฮ้ยชอบนะครับอันนี้ Berserker เนาะอาชีพถัดมานะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับอาชีพปืนแบบนี้นี่ Berserker ผมเท่กว่านะ อาชีพถัดมานะครับจอมเวทไฟใช่ไหม มันมีน้ำแข็งก่อนนะครับแล้วก็มีไฟนะมีไฟด้วยนะครับเนี่ยเห็นปะเป็นแบบครึ่งร้อนครึ่งเย็นนะครับ <laughs> ถัดมาอีกนะครับนี่ อันนี้เป็น magic นะ ฟืบเหมือนจอมเวทกาลเวลานะอันนี้เดาล้วนๆเลยนะครับ ดูครับโอ้โห อย่างเท่นะ คือแต่ละอาชีพมันจะล็อกเพศมาเลยนะครับสำหรับเกมตัวนี้เนาะ นี่อันนี้ Commander นะครับขี่หุ่นด้วยเหรอ เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องค่อนข้างเอาเรื่องเลยนะผู้ชมครับ นี่ ว้าว ฟึบ แบบนี้นั่นเองเนาะ ผมจะเลือก Berserker นะรู้สึกมันเท่ดีนะครับจริงๆถ้าสมมติว่าเรากด next step มาครับเราสามารถดูสกิลได้ด้วยเนาะจริงๆรูปแบบการเล่นของเกมนี้ทำให้เรานึกถึงในส่วนของตัว Diablo มือถือที่กำลังจะมาเร็วๆนี้นะครับโอเคตั้งชื่อเลยแล้วเดี๋ยวเราไปพบบรรยากาศในเกมพร้อมกันเลยนะครับทีนี้มาในเกมกันแล้วท่านผู้ชมครับหลังจากเลือกตัวละครเรียบร้อยแล้วเนาะเรามาดูบรรยากาศการเล่นกันนะครับตัวเกมจะเป็นมุมมองด้านบนนะครับแบบนี้ นี่ เฮ้ยคือกราฟิกสวยมากเลยนะครับอันนี้ลองเข้ามาเล่นครั้งแรกเลยนะครับทดสอบครั้งที่แล้วเข้าไม่ทันนะครับเต็ม <laughs> ครั้งนี้ก็เผอิญเหมือนเขาจะปลดล็อกมาให้เล่นค่อนข้างเยอะนะครับในส่วนของการเข้าทดสอบแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับทีนี้เราได้สกิลใหม่มานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตัวสกิลเนาะอย่างที่บอกคือสกิลในเกมนี้มันจะมีค่อนข้างเยอะมากนะครับ เนี่ยมันมีสกิลปลดล็อกค่อนข้างเยอะนะครับคือให้เลือกช็อปหรือเลือกซื้อในตัวร้านเมื่อกี้ครับค่อนข้างเยอะนะ จะเห็นนะครับตัวสกิลเดี๋ยวเราผมพาไปดูนะ เวลาที่เรากด add แบบนี้นะครับ change เนี่ยมีสกิลอื่นๆ unlock อีกนะครับเนี่ยสามารถซื้อได้ใช่ไหมมันอยู่ในช็อปนะครับ เนี่ยสกิลมีโคตรเยอะนะผู้ชมครับ <laughs> สกิลบ้าเลยเนี่ยทำไมมันเยอะจังคือน่าจะเราสามารถประยุกต์หรือเอาสกิลต่างๆมา combo กันได้นั่นเองนะผู้ชม นี่ ถ้ามือถือทุกท่านเปิดกราฟิกได้สุดๆแบบนี้ผมบอกเลยว่าภาพสวยมาก ภาพสวยมากๆเลยนะครับ ตัวแผนที่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คือเกมนี้มันจะมีเมืองกลางด้วยนะครับ หรือว่าเขาเรียกอะไรล่ะ เหมือนพวก shelter หรืออะไรแบบนี้เนาะ ประมาณนั้นนะครับ ที่มีพวกตลาดซื้อขายนู่นนี่นั่นอยู่ในเมืองอะไรแบบนี้ โอเค เรา skip ตรงนี้ไปเลย มา พยายามเดินตาม quest ด้านซ้ายมือนะครับ มันจะมีช่วงทางเดินบอกนะว่าให้เรามาตรงนี้นะพ่อหนุ่มอะไรประมาณนี้ <laughs> การหลงทางนะ เดินมาเถอะจริงๆก็เติมตามแผนที่ไปก็ได้เนาะ ตามแผนที่ไปก็ได้ อ่ะ นี่ครับทาง <laughs> โอ้โห ซับซ้อนจริงๆเลย UI เกมยังไม่ค่อยรกเท่าไหร่นะครับ ตามที่ทุกท่านเห็นนะสำหรับใครที่เล่นเกมแนว Hack and Slash แล้ว UI มันล็อกๆนะครับ เกมนี้เป็น จัดการพวก UI ต่างๆ ได้ค่อนข้างดีนะครับเนี่ยหน้าจอณตอนนี้มันมีแค่นี้นะครับ ปุ่มโจมตีต่างๆ มีแผนที่มี quest นิดนึงนะครับ แล้วก็ปุ่มอื่นๆถูกซ่อนอยู่ตรงนี้เนาะ โอเค ไปทางนี้ต่อกันเลย มันมีการวิ่งเร็วกว่านี้ไหม อันนี้มันค่อนข้างช้า เจอบอสใช่ไหมเนี่ย อี มา นี่ กดโจมตีค้างได้เลยนะครับ แต่ไม่มันผมว่ากดย้ำๆมามันกว่าในความรู้สึกส่วนตัวนะครับนะได้ talent มาแล้วนะสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นพวก talent เกี่ยวกับอะไรนะ เกี่ยวกับทักษะพิเศษนะครับ มันจะค่อยๆเปิดไปเรื่อยๆนะครับ มีให้อัพเยอะมากนะผู้ชม <laughs> ดูดิ คือ talent เป็นสายๆให้เราอัพ stat ตัวละครแบบเยอะมากๆเลยนะครับ มีอันอื่นๆ unlock อีก แล้วก็เดี๋ยวมีแบบเนี้ย unlock level 20 unlock level 45 มีแบบเยอะมากนะครับ พวก talent ต่างๆ ที่เราสามารถอัปเกรดได้เนาะ โอเค ไปครับ คุย quest ก่อน แล้วก็กด skip โอเค ปึ๊บ กด warp ไปนะครับ อันนี้น่าจะส่งเรากลับมาที่ตัวเมืองแล้วนะครับ เมืองหลักของตัวเกมเนาะ ทีนี้ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ในเมืองแล้วเนาะ แล้วก็จะมีน้องตัวละครคู่ใจที่เดินตามเราไปตามเรามาเนาะทำภารกิจนะครับ การเล่นก็เล่นตาม quest ตรงนี้เลยนะครับ การเล่นก็จะไปลงพวกด่านต่างๆ หาทรัพยากรทำ quest นู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับ แล้วก็ในเมืองนี้มีอะไรบ้างนะครับ มีร้านขาย skill ตรงนี้นะครับ ร้านอื่นๆยังไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เนาะ อันนี้ก็จะเป็น skill นะครับ Active Skill นะครับที่มีขายอะไรแบบนี้เนาะ เนี่ยเดี๋ยวมันจะบอกนะว่า unlock level เท่าไหร่เท่าไหร่ถึงเราสามารถซื้อได้นะครับ support skill นะก็มีเช่นกันนะครับ passive skill ก็มีเนาะ trigger skill นี่ครับ อะไรพวกนี้ก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนเมนูต่างๆ อยู่ด้านขวาบนเลยท่านผู้ชมครับ มีอะไรบ้างเนาะ ก็จะมีนิสัยตัวละครด้วยนะครับ เล่นไปถึงเลเวล 15 นะครับ เราจะสามารถปลดล็อกพวกนิสัยเป็นพวกความสามารถพิเศษของตัวละครเพิ่มเติมได้นะครับ เวลาปลดล็อกก็จะมีstatus ต่างๆ เพิ่มขึ้นมาเนาะ สำหรับตรงนี้ ตัว skill นะครับ เราก็ดูกันไปแล้วเนาะจริงๆ skill นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนใช้สอยตามทุกท่านถนัดเลยนะครับสำหรับ skill ตรงนี้เนาะแต่ว่าในช่วงแรกนะครับ skill เราจะน้อยหน่อยนะเราต้องแบบปลดล็อกเลเวล5เลเวล5เนี่ยเลเวล5เนี่ย skill มาอย่างเยอะเลยนะครับแล้วเราก็มาเซตกันอีกทีหนึ่งว่าเราต้องการใช้ skill อะไรบ้างนั่นเองนะผู้ชมครับแล้วก็ตัว Talent นะครับอย่างที่บอกไปมันมีให้อัปเกรด เยอะมากนะครับลองดูนะว่าต้องการพลังโจมตีก่อนหรือเปล่านะครับแล้วก็ ต้องการ status อะไรเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าแต่ละอันมันก็จะบอกไม่เหมือนกันเนาะเช่นอันนี้ก็เพิ่ม Max Life น่าจะเป็นค่าพลังชีวิตนะครับอันนี้ก็เพิ่มในส่วนของ damage ของไฟ damage นะครับอะไรประมาณนี้ก็ลองอ่านดูนะครับในช่วงแรกต้องการอะไรนะครับต้องบอกเลยว่าเกมนี้กราฟิกอลังการจริงๆท่านผู้ชมครับก่อนที่จะจากกันไปจริงๆเนาะเดี๋ยวพาไปดูกราฟิกแล้วกันนะครับวิธีการตั้งค่าเนาะจริงๆเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆมันจะเปิดตรง World ตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับตรงนี้เนาะ มันที่ตั้งค่ากันดีกว่านะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับมาที่ Setting เนาะตัวกราฟิกของเกมนี้ก็ขึ้นอยู่กับสเปคมือถือแต่ท่านเลยนะครับสามารถเปิด frame rate ได้สูงสุดก็คือ60 frame rate แล้วก็ตัว render นะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับ OpenGL นะครับหรือว่าอีกตัวหนึ่งนะครับตัวอีกตัวหนึ่งจะเป็น Beta รู้สึกว่าตัวด้านล่างครับกราฟิกจะสวยกว่าเหมือนตัว ARK ใช้ครับ ARK Mobile เนาะใช้ตัวกราฟิกข้างล่างอะไรแบบนี้นี่ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับส่วนการปรับแต่งกราฟิกก็ตรงนี้สามารถปรับแต่งเองได้หรือว่าปรับตามสเปคนะครับก็ลองดูว่าเราเล่นมือถือเราแบบนี้เราไหวแค่ไหนนะครับเพราะว่าผมไม่สามารถ fix ให้ได้เนาะ อะไรประมาณนี้แต่ละรุ่นมันไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนภาษานะครับ มีแค่ภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะครับอื่นๆไม่มีอะไรเนาะอันนี้ก็ลองเล่นกันดูนะครับระบบก็รอปลดล็อกอีกนั่นเองท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าวันนี้ก็พรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเท่านี้สนใจก็ลองดูกันได้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ